พระเลยบอกว่าการบวชพระนี่เป็นเรื่องบวชยาก ไม่ใช่บวชง่ายนะ แล้วเมื่อเราบวชแล้วนะ มันไม่ต่างอะไรกับการประคอง น้ำกรดเดือดเดือดที่โยบนกลางศีรษะที่เราต้องประคองทุกคน ถ้าขาดสติเมื่อไหร่ น้ำกรดที่เราตั้งบนถาดเดือดเดือดนั่นแหละ มันจะลงลวกใส่ ผุพองแสบปวดร้อนไปทั้งตัว ที่บอกว่าดีจะถวายไตรจีวร ถ้าเผลอเมื่อไหร่จะร้อนและแปรปรวน เพราะนั้นคนที่หวมผมสวมใส่ผ้ากาสาวพัสตร์ จงตรึกตรองให้มั่น ว่าผ้าที่เราห่มนั้นนั้นเป็นผ้าของใคร ไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรม อันนั้นมันเป็นแค่สื่อนำแต่เดิมทีเริ่มต้นน่ะใครเป็นผู้ กำหนดสิ่งนี้ขึ้นมา ถ้าไม่ใช่พุทธองค์ เพราะนั้นเราอย่าลืมว่าเราบวชอย่าได้บาป อย่าบวชมากินหลงนอนหลงกินหลงสร้างอารมณ์ หลงสร้างเวรสร้างกรรม ให้มุ่งมองในพระศาสนา เราบวชมาเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ ทั้งสัตว์ตนเองและสัตว์บุคคลทั้งหลาย ที่บอกไว้แล้วว่าบวชช้าบวชนาน มันไม่สำคัญหรอกแต่เมื่อบวชแล้ว กรุณาอย่าทำความเศร้าหมองความเสื่อมเสีย ในรูปแบบลักษณ์ของพระศาสนา เห็นดูโคตมีเขาบ้าง ที่เขาศรัทธาใส่บาตรทำบุญกุศลถวายปัจจัยสี่ต้องสับสนวุ่นวาย ในรูปแบบ ที่คน ไม่ได้บวชพระที่ใจ บวชที่กายภายนอกแต่ใจไม่ได้บวชสร้างความหม่นหมองเสื่อมเสียในรูปลักษณ์ของพระศาสนาสมมุติ เนี่ยพระบอกว่า ถ้าเราทำความดี เราทำแต่สิ่งดีๆ คนมองไม่เห็นความดีเหมือนเราบวชพระเนี่ยเราสร้างความดีสร้างบารมีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่พระรับรองว่าเทวะอินพรหมศักดิ์สิทธิ์เทวดาแม้แต่พระที่บริสุทธิ์ฟ้าดินเขารู้ ตอนเราเดินไปที่ไหนเราไปเจอคนพาลหรืออันธพาลเจอคนตาบอดคนใจชั่ว ชาวบ้านโจษจันว่าเราชั่วร้าย สา เขาเรียกว่าชั่วร้ายสามานสากรรมเลยแหละ เขาว่าเราชั่วอย่างนั้นเขาว่าเราชั่วอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวเลยฟ้าดินรู้ตลอดถ้าเราไม่ชั่วอย่าไปทุกข์ใจ ในนักบวชทั้งหลายที่ปฏิบัติจิตเพื่อชำระจิตให้บริสุทธิ์ หนทางนิพพานเป็นหนทางที่ไกล แต่จะใกล้กับใจที่วางอยู่ตลอด ยึดติดมากมายก็ไกลหนักหนาว่า อุปสรรคบ่มีบารมีบอกเกิด เพราะฉะนั้นการบวชการบำเพ็ญ ในภาคกาสาวพัสทั้งหลาย มันมีทั้งนักบวชดีนักนักบวชคลุกคลักในพฤติกรรมกรรมทั้งหลาย มาอยู่ที่ตัวเราไงถ้าเราใฝ่ดีสร้างความดีอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่บอกทองแท้ไม่แพ้ไฟเห็นไหมทำยังไงเขาว่าชั่วร้ายเขาก็เติมแต้มให้เราชั่วอย่างนั้นชั่วอย่างนี้ชั่วไปซะหมด ดูไม่ไม่ลงเลยพระนั้นชั่วเหลือเกิน อะไรแบบนี้ ทำตัวไม่ดีอะไรแบบนี้ยุ่งกับสีกาอะไรแบบนี้คือคำบอกเล่าเก้าสิบ คนเราจะไม่ชั่วเมื่อเราไม่เคยทำ ฟ้าจะไม่เปื้อง แน่นอนถมน้ำลายขึ้นฟ้าใครด่าใครว่ารับเต็มเต็มกฎแห่งกรรมมีจริงเพราะฉะนั้นอย่าทุกข์ถ้าเราไม่ชั่วอย่าไปกลัวเสียงมารเสียงกรรมทั้งหลาย กาลเวลาพิสูจน์กันได้ จริงเท็จแค่ไหน แค่บอกแล้วว่า ฟ้ารู้ใจเรารู้พระท่านก็รู้เทวดา ผีก็รู้เพราะมันเห็นอยู่นี่ว่าองค์ไหนขอบุญกันได้องค์ไหนขอบุญไม่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ ยิ่งใหญ่โตแล้วจะมีบารมีมากๆบางทีกรรมเปล่าๆล้วนๆเลย เพราะหลงกินหลงนอนหลงลาภยศชื่อเสียง มันเลยติดอยู่ใน กับดักของกรรม พุทธเจ้าเลยสอนเสมอว่านักบวชทั้งหลาย อยากฝักใฝ่ในชื่อเสียงอำนาจเกียรติยศ ในฤทธิเดช ต่างๆนั่นคือภัย ในการบวช เพราะนั้นเราพยายามตั้งสติ รู้ตัวตนเห็นไหมรักษาจิตรักษาใจ ให้ใจเราบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์มันคือไม่มีอะไรอ่ะ แต่เรามีตั้งเยอะอยู่เห็นไหม มันมีอะไร มันมีกรรมในความคิด มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่เห็นไหมมันไม่ยอมหยุดสักทีนึงเห็นไหม อวิชชาในใจเรามันเยอะไปหมด เราสะสมแต้มบาปไว้มากจนเสียนิสัยตัวกระทำ จนกลายเป็นว่าพอนั่งทำใจ กรรมมันเลยทวงเอาทวงเอาด้วยการทักท้วงปรุงแต่งสิ่งต่างๆให้ใจเราแปรปรวนวุ่นวาย สับสนในธรรมสับสนในการกระทำสับสนในที่ปฏิบัติทั้งทั้งที่ถูกแล้วแต่ก็ยังสับสนว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าเพราะกรรมมันหนาเกินไปเพราะว่าดูให้ดีๆ บางครั้งบางตอนเนี่ยตัวเองมัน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 ใช้ไม่ได้อะ ไม่รู้อะไรแอบแฝงอยู่ นั่นแหละเพราะว่าลองทำใจเป็นกลางกลางดู พอวิ่งออกจากใจเมื่อไหร่ มันสว่างทันทีมันไปยืนบังแสงสว่างอยู่ บังเงาแสงอยู่มองไม่ค่อยเห็น มันเป็นปริศนาแต่มองลึกๆก็ไปชั้นภายใน เราต้องพยายามตั้งสตินะพระเลยเป็นห่วงว่าอะไรชอบไปนั่งท่าแปลกพอหลุดจากลงธรรมพอพระสอนเสร็จเอาก็ไปนั่งท่าแปลกไปนั่งทอดเท้าพระไม่อนุญาตเลยนะทำแบบนั้นไม่เอาแล้วไปนั่งทอดเท้าอยู่แล้วไป แล้วหลับตาแล้วก็กลนห้าปากอยู่แบบนั้นนะมันปฏิบัติแบบไหนเขาเรียกปฏิเวรอะไรแบบนั้นไม่ใช่ปฏิบัติธรรมแล้ว มีที่ไหนในสมัยก่อนพระฝึกนั่งปฏิบัติธรรมพระไม่เคยทำท่าแบบนั้นเลย ขนาดฝึกหนักกว่านี้ตั้งเยอะอยู่รุ่นเราเนี่ยยากกว่าอีกตั้งหลายเท่าตัว เคยฝึกนั่งเหมือนกองหนามนั่งเหมือนลังมดคันนั่งตากแดดตากฝนนั่งอดอาหารหลายวัน เดินไม่ได้นั่งนั่งไม่ได้เดินเดินทั้งวันทั้งคืนนั่งนั่งเดินเดินนอนนิดเดียว ทำมากกว่านี้ตั้งเยอะเป็นปีๆอันนี้นิดหน่อยเองเที่ยงคืนไม่ใช่มากเท่าไหร่ ที่รุ่นเราไม่ใช่อย่างนั้นพระฝึกหนักมาตั้งเยอะแล้วหลายลักษณะ ขนาดนั่งขัดเพชรเราจะเจ็บจะตายแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเราจะไม่ไหวอยู่แล้วสามชั่วโมง อันนี้ขัดเพชรไม่พออยู่กองน้ำอีกต่างหากแล้วตากแดดเที่ยงเที่ยงวันอีก นึกภาพดู อะไรจะเจ็บกว่ากัน ตากแดดที่ร้อนจัดน้ำที่ทิ่มแทงแล้วขัดเพชรอ่ะ สมัยก่อนก็ฝึกในลักษณะ เข้มข้น เพราะภูเขาเรามันมีอาถรรพ์แรงไงถ้าเมื่อก่อนนะถ้าเราปฏิบัติย่นย่อแบบนี้ย่นย่นย่อย่อแบบนี้ตายแน่นอนเลยโดนแทรกนักปฏิบัติเคยเห็นไหมที่เพี้ยนเสียสติ โดนนู่นโดนนี่เข้าเห็นไหม ยิ่งถ้าเรานอนมากมักมากกินมากใช้อารมณ์มากๆอะไรแบบนี้เพราะว่าผีอยู่ในเต็มหมดเลย เป็นลังผีลังปลวกลังหนอน ลังอะไรไม่รู้ เป็นที่สถิต เหมือนกับเจ้าที่เดินได้อะ นี่ขนาดที่เรา เปลี่ยนวิถี แก้อาถรรพ์ต้องเยอะแยะแล้วในเขานี้ เรายังขนาดนี้เลยยังโดนแทรกมาอีกได้อะ เพราะเราไปนั่งเชื้อเชิญเข้ามา บางครั้งเราทำจิตเราต่ำเกินไป อยู่ในระดับ คลื่นเดียวกันไง เป็นที่น้อยไหมอาการมันหาจกอย่างหนัก ก็หายน้ำตาน้ำลายไหลอยู่ในปากเห็นของฉันถูกใจน้ำลายเต็มปากแล้วไม่ทันได้กินที สัญญาณนี้มันสัญญาณเดียวกับเปรต หรือสเปโต มันเป็นอารมณ์เปรตที่อยู่เบื้องนอกแต่ใจเราปรับอารมณ์เราพอเป็นเปรตขึ้นมาเลยปุ๊บหาจกขึ้นมา อารมณ์นอกเนี่ยตัวกระทำเปรตที่มีจิตวิญญาณอยู่ในภูมินั้นน่ะมันอยู่ในเขามุมในมุมหนึ่งเนี่ยพอเรามีอาการตะกละอยากหนักหนาขึ้นมาน้ำลายเต็มปาก เนี่ย รับรองมันวิ่งเชื่อมต่อกันเลยเปรตตัวนอกวิ่งหาเปรตตัวใน ทีนี้แหละกินไม่หยุด อยากนู่นอยากนี่กินกินบางคนสงสัยไหมกินก็ไปเท่าไหร่ไม่รู้มันหายไปไหนหมด เคยสัมผัสไหม กินอิ่มแล้วสักพักมันหายอยากอีก ปากมันอยากแต่ท้องมันมันจุกไม่ได้แล้วก็ยังกินเข้าไปอีกบางทีอะ พอทำจิตวันไหนทำจิตทำใจได้เปรตวิ่งออกจากร่างเริ่มเห็นเปรตออกแต่ตอนวิ่งเข้าไม่เห็นนักตัวหนึ่งเพราะอารมณ์มัน มันเป็นตัวกระทำของเปรตไปแล้วเห็นไหม ตัวกระทำต่างๆมันแฝงอารมณ์ไง เปรตนี่มันคือพวกหาจกพวกอยาก ปากเท่ารูเข็มนึง พวกด่าพวกด่าเก่งเนี่ยชอบด่าชาวบ้านด่าพระด่าเจ้าด่าคนนู้นคนนี้ด่าก็พิเสียหายหายด่าด่าเสียหายพวกนี้เลย ก็จะตีกับหนามกระบองหนามปากเละหมดเลย มีพวกประเภทเปรตเหมือนกันตระกูลเปรตอย่าคิดว่าเปรตมันมีแค่ปากเท่ารูเข็มนะเปรตมันมีหลายมุมแล้วแต่ก่อนมันหลายภูมิของมันอ่ะมันแยกอีกเปรตตระกูลนั้นตระกูลนี้ พวกกินแผ่นดินพวกลักของวัดพวก เจ้าลากบังหลวงอะไรเปรตทั้งนั้นแหละมันแบ่งตระกูลเลยว่านี่พวกนี้ตายไปมันต้องเกิดเป็นเปรตแน่ๆมันไม่เป็นชนิดอื่นเพราะมันจัดภูมิเลยว่าไอ้นิสัยสันดานนี้มันคือภูมิเปรต พระเลยบอกว่าเรื่องแบบนี้มนุษย์เราสร้างขึ้นเองเปรตมันมาจากมนุษย์ ที่ใฝ่ต่ำลงไปเรื่อยๆจนตกตัวกระทำที่น่าเกลียดน่ากลัวยาวเท่าต้นตาลแบบนี้ พระเลยบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆถ้าปฏิบัติจริงๆเข้าถึงธรรมจริงๆเราจะเห็นเลยว่าคนเราบางทีไม่ทันตายที่ตัวกระทำเป็นแล้ว เป็นตัวกระทำเปรตแล้วไม่ทันได้ตายที แต่ถ้าจิตเราปรับทันเปรตก็หายกลายเป็นเทวดา เนี่ยมนุษย์ที่เขาบอกว่าโชคดีที่สุดปรับเร็วได้เลยอ่ะถ้าไม่ตายแต่ถ้าตายปุ๊บมันปรับไม่ได้มันรับเละทาง ที่ค้างอย่างนั้น นั่นบอกว่า ถ้าเราศึกษากฎแห่งกรรมที่พุทธเจ้าสอนจริงๆตัวจะกลัวเลยว่า โลกเรานี่น่ากลัวตรงที่ว่าถ้าขาดสติเมื่อไหร่ กรรมทันทีมันไม่เกี่ยวหน้าใครเป็นไงหน้าใครเป็นหน้าใครรู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวศาสนาไหนไม่เกี่ยวถ้าผิดจากการกระทำดีชั่วก็รับกันเท่านั้นนะ ก็ไม่เกี่ยวอะรู้ไม่รู้กรรมคือกรรมการกระทำต้องรับ ตายตัว เพราะฉะนั้นเหมือนเราเป็นพระสงฆ์เนี่ย ก็คือเป็นผู้กำลังทำตัวเองให้สะอาดขึ้นเรื่อยๆปัดเป่าปัดกวาดจิตใจบางทีไหมถ้านักปฏิบัตินักบวชเราเนี่ย เราปัดกวาดจิตใจที่เราแย่บางช่วงตอนเราไม่เท่าทันญาติโยมบางคนจิตใจยังดีกว่าอีก มีศรัทธาดี ขยันขันแข็งปฏิบัติทำจิตทำใจเหมือนเป็นนักบวชซะแล้ว แต่นักบวชได้กลับถอยหลัง นอนหลับทับติกกินกินนอนนอนหลงอารมณ์บ้าอารมณ์กันอยู่เป็นวันๆจนไม่รู้สติสตังว่าตัวเองทำอะไรบวชมาเพื่ออะไร เราบวชพระทำไมเราบวชทำไมเราบวชชีทำไม เรามาบวช อะไรเพื่ออะไรตรงไหนเรามาบวชเอากรรมหรือหรือเอาบาปเอากรรมตรงไหน บารมีเรารู้จักไหมบารมีคือการทำชำระจิตใจทวนกระแสกรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากจิตใจให้มันข้ามพ้นไปจากสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายจงสามารถทำใจตัวเองเข้าสู่ ความสว่างได้หรือความมีปัญญานำตัวเองให้พ้นจากกองกรรมกองเวียนกองเกวียนได้ในกฎแห่งกรรม นั่นเนี่ยเราต้องพยายามตั้งสติที่พระบอกว่าตั้งสติตั้งสติพระบอกบ่อยๆเลยตั้งสติเพราะมันเคลิ้มมันลืม มันไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่อ่ะนาทีนั่งๆพระพูดไปคุณไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้อะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยมันง่วงอย่างเดียวอ่ะ เนี่ยคือฤทธิ์ของกรรมที่เรามีพิษจากอาหารกินไม่ประทังระวัง กินไม่ปัดไม่เป่า ไม่ปลงพิจารณา กินถูกลิ้นอย่างเดียวเราเลยไม่ผ่านเห็นไหมติดลิ้นมันก็สร้างเวทนาแล้วในความรู้สึกอึดอัดทรมานพิษจากอาหารการกินที่กินเข้าไปกรดแก๊สต่างๆการทักท้วงหนี้กรรมทั้งหลายความร้อนทุกข์ร้อนใจของผู้สร้างบุญที่ถวายศรัทธาอยากเป็นสุขขึ้นบ้างเอาทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วเราเหมือนไปรษณีย์ ที่จะต้องส่ง สิ่งของต่างๆทั้งผู้รุทั้งผู้เป็นและผู้ตายเพราะนั้นพระสงฆ์ทั้งหลายก็ไม่ต่างกับทูตวิญญาณ คือคนเป็นไปอย่างคนตายไง เราอย่าคิดนะว่าคนตายปุ๊บเผาศพแล้วก็จบไปตรงนั้นแหละ เป็นขี้เถ้าขี้กระดูกก็หมดแล้วไปดีแล้วแหละเราก็ หลอกตัวเองบอกเรา ไปดีแล้วไปเป็นสุขเป็นสุขเถิดไอ้กรวดน้ำเสร็จจบไม่รู้ไปถึงไม่ถึงแล้วคนที่ตายมันไปไหนต่อพอร่างมันสลายกลายเป็นขี้เถ้า มันไปไหนต่อมันไม่ใช่จบแค่ตรงเผาศพแล้วจบแล้วมันไปอยู่ตรงไหน ถ้าอยากรู้จริงๆจงทำจิตให้สงบเจริญเมตตาภาวนาทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เอง ทำไมบางคนไม่รู้ไม่สัมผัสไม่เห็นอะไรบางอย่าง เพราะเกิดจากจิต มันหยาบมันกร้านศรัทธามันไม่มีใจมันไม่ตั้งมั่นตั้งหลักมันเลยไม่เชื่อในเรื่องบางอย่างแต่พระไม่สอนให้ติดเรื่องแบบนี้นะ แต่เพียงแต่บอกว่ามันมีจริง เท่านั้นเอง เราไม่ใช่สอนให้ตาที่หูทิพย์ไปนั่งดูภูมินรกไปนั่งดูเปรตอสุรกายไปนั่งดู จิตวิญญาณอุปาติกาสัมภเวสีรถชนรถคว่ำนั่งตามหลักกิโลเฝ้าตามสะพานลอยอะไรแบบนี้ ไม่ต้องไปดูมันหรอกมันมีอยู่นานแล้วเพียงแต่ใครเห็นไม่เห็นเท่านั้นเอง บางทีหัวหักหัวขาดตาหลุดตาลุ่ย ดูกหักตกคลานอยู่ตามถนนหนทางปีนไปเลือดเต็มไปหมดในตัวกระทำภายในในนามธรรมเขาเรียกอรูป ไม่ใช่มันคอหักจบปุ๊บมันจบไปตรงนั้นแล้วมันจบเรื่องจบราววิญญาณพยาบาทความเจ็บปวดรวดร้าวมันจะแฝงด้วยความทรมาน ชดใช้เฝ้าหลักกิโลเป็นกว่าจะมีตัวแทนที่กันได้อันนี้มัน มันมันมันอธิบายยากนะถ้าไม่เห็นนะมันอธิบายยาก นั่นพระบอกว่า บางอย่างเราไม่รู้แต่รู้ไหมว่าชาติก่อนๆเรามาจากไหนเรามาจากตนใดตอนไหนที่ไหนแต่วันนี้เราเกิดแล้ว ชาติก่อนๆเราจำความไม่ได้ลองย้อนกลับไปได้ถ้าใครรู้อดีตชาติได้ก็จะรู้ได้ตัวเองบางทีแย่มากๆชาติก่อนๆนี้สร้างบาปเวรหนักหนา มากมายก่ายกองชาตินี้จึงลำบากมากมายเหมือนกัน อะไรแบบนี้ บางทีเราทำบาปทำกรรมฆ่าคนฆ่าอะไรต่ออะไรทำให้ชีวิตเมื่อชาตินี้อายุสั้น อะไรแบบนี้ชีวิตมีน้อยนักจะตายอีกแล้ว ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรแบบนี้โลกร้ายโลกแรงลุมสุมไปหมด บางทีเห็นกงจักรเป็นดอกบัวคิดผิดคิดถูกมั่วไปหมดอะไรมันทำให้แบบนั้นถ้าไม่ใช่กรรม ทำให้เราคิดอะไรผิดไปหมดตัดสินใจก็ผิดสรุปอะไรก็ผิด ที่มันผิดเพราะปัญญามันไม่มีกรรมมันบังไปหมดทำให้มองเห็นไม่เห็นเนี่ยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเสียอะไรแบบเนี้ย มันเลยไม่รู้อ่ะที่มาที่ไปพระเลยบอกว่าลองทำใจใสๆว่างๆวางๆอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วจะรู้ว่า รอบตัวเรามีอะไรเต็มไปหมด แต่มันไม่ใช่วิถีธรรมที่จะสอนนะพระบอกว่าพระพุทธองค์ไม่จะสอนให้เรามานั่งดูตาที่บูที่เป็นของไม่เที่ยง แต่ให้รู้ว่าทุกอย่าง มันมีอยู่แล้วของมันบางคนเห็นตกใจมาบอกพระอย่างนั้นนี่บอกว่าไม่ต้องตกใจมีอยู่นานแล้วตั้งแต่เธอไม่เกิดก็มันมีอยู่แล้วของแบบนี้ มีตั้งแต่สมัยไหนตั้งแต่มีโลกเราอยู่ต้องตั้งโลกตั้งฟ้าตั้งดินอะไรแบบนี้มันมีตั้งนานแล้ว เพียงแต่คนเราไม่สัมผัสเอาเองเพราะฉะนั้นเวลาคนเข้าเคาะดวงชะตาขาดไปเนี่ยมันจะมักจะเห็น จิตวิญญาณที่ตายล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขาเรียกคนเข้าเคราะห์หนักถ้าใครเห็น จิตวิญญาณเข้าปรากฏโอปติกาสัมมาเวสีอะไรแบบนี้ให้ได้รู้เลยว่าตัวเองเขาเคราะห์หนักแล้วเพราะจิตมันจะ อยู่ในห้วงของจิตอ่อนแล้วมันจะลงมาระดับต่ำลงมามันจะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่แตกดับ เพราะฉะนั้นพระบอกว่าเวียนต้องนั่งสมาธิไหม บางคนนั่งเห็นสิ่งเคลื่อนไหวที่ไม่มีตัวตนอยู่ประเภทแปลกประหลาดรูปลักษณ์ โบราณโบราณหรือแต่งชุดขาวเป็นอะไรมันเยอะเลยพระเลยบอกว่า ธรรมดา ธรรมดามากๆเลย เป็นเรื่องปกติ